ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ลงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ทิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง มีนาคมในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงแนวโน้มฝนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สภาพอากาศจะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟัง ในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนหน้านี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้เกริ่นออกมา และประกาศอย่างไม่เป็นทางการว่า ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ จะประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ซึ่งเมื่อวานนี้ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ก็ออกประกาศในช่วงบ่าย ในเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประเทศไทย ได้สิ้นสุดฤดูหนาว และเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวานนี้นะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดบริเวณประเทศไทยตอนบน สูงขึ้น และมีอากาศร้อน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมประเทศไทย ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ และลมฝ่ายใต้ พัดปกคลุม ซึ่งเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม บริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าต่อไปอีกระยะหนึ่ง และคาดว่า ฤดูร้อนจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศ ณ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูการประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการกันแล้วนะครับ เดี๋ยวในวันนี้เราจะมาดูในด้านของพื้นที่เสี่ยง ที่จะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ จากการเช็คโมเดลล่าสุดในวันนี้ ในด้านของปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝน ยังคงมีเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งในวันนี้ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่าง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งสีที่ทุกท่านเห็นในขณะนี้ เป็นสีการแสดงปริมาณและการกระจายตัวของฝน ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วในช่วงนี้ อาจจะมีฝนเล็กน้อยเข้ามาบางพื้นที่ และอาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาเป็นบางจุด เนื่องจากในช่วงนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการแล้ว ดังนั้นอุณหภูมิบริเวณพื้นที่ประเทศไทยในวันนี้ และในช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศา โดยเฉพาะในตอนกลางวันนะคะ ซึ่งประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป โดยเฉพาะนะครับในตอนกลางวัน บริเวณภาคกลางทางตอนล่าง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก และจะมีฝนเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ บริเวณอีสานทางตอนล่าง ภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก จากบริเวณความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมอยู่นะครับ และมีลมฝ่ายใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณดังกล่าว บริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทย และบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ดังนั้นในบางส่วนของความชื้น ก็จะมาปะทะกับอากาศร้อนในช่วงนี้ เกิดเป็นฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ดังนั้นนะครับในช่วงที่อากาศร้อน เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม ก็ขอให้หลีกเลี่ยง การอยู่ในบริเวณพื้นที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานานนะครับ เพราะอาจจะทำให้เกิดลมแดด หรือฮีทสโตรกได้นะครับ เนื่องจากอากาศร้อนในช่วงนี้ ส่วนภาคใต้นะครับ ฝนก็ยังคงมีเกิดขึ้น แต่ฝนน้อยนะครับ เกิดขึ้นเป็นบางจุดบางพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันออกเป็นหลักนะครับ ซึ่งจากการเทียบเคียงของโมเดลในวันนี้ อาจจะมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ที่เพชรบูรณ์ ชัยภูมิ นครราชสีมา สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด กรุงเทพมหานครปริมณฑล กาญจนบุรี อุทัยธานี เพชรบุรี ราชบุรี และบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ก็อาจจะมีฝนบางจุดบางพื้นที่ในวันนี้ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ จังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลนะครับ ก็เป็นฝนบางจุดบางพื้นที่ที่เทียบเคียงโมเดล ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยนะครับ อาจจะมีฝนปานกลางเข้ามาบางพื้นที่ และมีหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม รวมถึงมีปัจจัย คือในด้านของลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปกคลุมนะครับ ก็จะมีหย่อมความอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุม และมีฝนฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่นะครับ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมาก บริเวณพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ